ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะที่ชำรุด และส่วนที่ก่อสร้างยังคงค้างคาอยู่ภายในวัด ให้เจริญรุ่งเรือง พร้อมใช้ในกิจกรรมทางศาสนา และเป็นเจ้าภาพเททองหล่อหลวงพ่อพระเสริม ณ วัดหัวหิน ตำบลนครชุม อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เก้านาฬิกาแห่องค์กฐินรอบอุโบสถ สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์และรับประทานอาหารร่วมกัน สิบสองนาฬิกาเก้านาทีอนุโมทนาถวายองค์กฐิน เสร็จพิธี สิบสามนาฬิกาเก้านาทีพิธีเททองหล่อหลวงพ่อพระเสริม ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ พระครูวิมลสรกิจ เจ้าอาวาสวัดหัวหิน โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่